สวัสดีครับ วันนี้ครับ ผมได้คุยกับพี่สาว ตัวเลขแต่ความฝัน เพิ่นฝันยามใดนี่ครับจะเกี่ยวกับยายทวด งวดนี้ ฝันค่อนข้างที่จะฝันแปลก ทุกรอบที่ผ่านมาครับ ฝันยามใดคือจะฝันเกี่ยวกับยายทวด แล้วก็รู้รู้สึกว่ามีความสุข เกี่ยวกับว่ายายทวดบอกเลขนู่นนี่นั่นจีนะ แต่ว่า ครั้งนี้ครับ มันบ่เหมือนกับทุกๆครั้ง พี่สาวบอกว่า ยายทวดร้องไห้ ยายทวด บอกเหมือนกับสั่งลา แล้วก็บอกว่ากู ตายแล้ว จริงๆแล้วยายทวดแกก็เสียชีวิตมาได้ สามปีแล้วครับ สองปีสามปีละสองปีกว่า แต่ว่าในความฝันคือเราบอกว่า กูตายแล้ว แล้วก็ก็ร้องไห้ร้องห่มร้องไห้ยังคักเลย กับบูสิจังไหนเนาะพี่สาวกับบุ้งให้จังไหนก็ได้แค่ยืน ยืนเบิง ไม่ได้พูด บ่ได้ปาก บ่ได้เว้า ได้แค่ยืนดู ได้แค่ยืนฟัง ว่ายายทวดนี่คือร้องไห้ บอกบอกเป็นภาษาครับ ในความฝันพี่สาวว่า ยายทวดนี่ พูดไม่เป็นภาษา ได้ยินแค่ว่ากูตายแล้วกูตายแล้วกูบ่อยากตายกูตายแล้วประมาณนั้นครับ แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ เสียใจแบบ สงสารมากเลยนะ เราก็เลยบอกว่าทุกเทื่อฝันเห็น ฝันเห็นยายเนี่ยไปเขาวัดยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข แบบดูแล้วแบบ มีความสุขนำแต่งวดนี้ครับเราบอกว่าเราฝันเหมือนกับ ทรมานเหมือนกับอู้ เหมือนกับไม่อยากฝันเลยนะ พยายามให้ตัวเองตื่นแต่ก็ไม่ตื่นได้แค่ยื่นยื่นเบิงยายแบบยายทรมาน หลายคนถามว่าแล้วทำบุญให้ยายไหม ตอบได้ครับว่าทำครับทำตลอดเลย แต่ว่าในความฝันครั้งนี้ครับบ่ฮู้ว่าหมายถึงหยังแต่ว่าในความฝันคือบอกว่ายายบอกว่ายายกูตายแล้วกูตายแล้วหรือจะมาบอกว่า มาบอกเลขทื่อถ่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าจะมาอายุของยายไหมเพราะว่าช่วงที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตน่ะ เราอายุเก้าสิบย่างเก้าสิบเอ็ด นี่คือ คำนี่คืออายุจริงๆที่ว่าเพิ่นเสียชีวิต เก้าสิบย่างเก้าสิบเอ็ดนี่ครับตอนที่ว่าเพิ่นเสียชีวิต หรือว่าเพิ่นบอกว่ากูตายแล้วหรือว่ามันจะมาเลขอายุหรือเปล่า ถ้าหากว่าเป็นยังไงฝันยังไงแล้วเลขมันออกตลอดหรือว่ามันจะมาเลขตัวนี้หรือเปล่า ก็ไม่รู้เลยครับแต่ว่า ฝันน่ะไม่ได้อยู่บ้านของยายนะครับ แต่ว่าไปอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ไปอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งลักษณะเหมือนกันกับ บ้านที่ว่า เพิ่นไปอยู่ตั้งแต่สมัยตะกี้ นั่นแหละครับคือเหตุผล หรือว่าเพิ่น ปกติฝัน จะฝันอยู่บ้านตัวเองฝันอยู่วัด เพิ่นก็เลยมีความสุขแต่ในฝันครั้งนี้คือไปเห็นเพิ่นอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งหรือว่าเพิ่นไปอยู่บ้านหลังนั้นไม่มีความสุขหรือเปล่าเพิ่นก็เลยฮ้องไห้สินะ แต่หลักๆครับ พี่สาวเนี่ยเพิ่นบอกว่า กูตายแล้วหรือจะมาอายุของเพิ่นเก้าสิบย่างเก้าสิบเอ็ด แล้วก็ฝันอ่ะอีกบ้านหลังหนึ่งที่ว่าฝันเห็นน่ะ คือเลขที่บ้านหลังนั้นครับที่ว่าเห็นในความฝันคือเลขที่บ้านเจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าสามครับนี่คือเลขที่บ้านหลังนั้น เราก็เลยบอกว่า หรือจะมาเลขที่บ้านหรือจะมาอายุหรือเปล่า ซึ่งผมมีหยังมากมายหรอกในความฝันฝันกับบ่โดนดอกฝันแป๊บเดียวฝันว่าเห็นยายทวดร้องไห้ ร้องห่มร้องไห้แล้วก็บอกว่ากูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้วจ้ะนะครับ เลขที่บ้านคือเจ็ดเก้าสามคือเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่ว่าพากันไปอยู่ตั้งแต่สมัยตะกี้ แล้วก็ เปลี่ยนใหม่ใหญ่ใหม่พากันมาอยู่นี่นะครับ แล้วก็บ่แน่ครับอาจเลขที่บ้านหลังนั้นอาจจะ แม่นก็ได้ หรือว่าลุงมนนี่จะมาทั้งสามตัว หรือทั้งสองตัว แต่ว่าคนฝันน่ะเพิ่นบอกว่า เพิ่นพยายามจะจะจะตื่นออกจากพะวงในความฝันแต่พยายามเท่าไหร่ก็ บ่บ่ตื่นสินะ เพราะว่าเห็นเห็นยายเจ้าเจ้าของน่ะทรมานนะกูบ่อยากตายกูตายแล้วบ่กูบ่อยากตายเสีย ยิ่งบอกก็ยิ่งรู้สึกว่ามันเหมือนเหมือนเห็นภาพ มันเห็นภาพลักษณะเหมือนกับเฮาเคยเห็น ญาติของเฮาครับกำลังใกล้เสียแล้วก็ยืนดูแต่เราไม่สามารถช่วยได้ใช่นะอันนี้คือเรื่องจริงครับ คือ เหมือนผมเนาะ ผมเห็นพ่อผมเนี่ย ที่เราป่วยที่ว่าเราบ่สบาย เราก็บอกคำนี้ครับบอกคำนี้หลายอย่าง แต่เราอ่ะ บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดครับ บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดเลยล่ะ ก็เลย มาเห็นความฝัน มาเห็นความฝันแล้วก็ พี่สาวมาเห็นว่ากูตายแล้วกูบ่อยากตายซะนะผมก็นึกนึกเห็นที่ว่าผมเห็นพ่อเห็นแม่ เห็นตอนที่ ตอนหน้าต่อตาเลยแหละครับแต่เราก็ช่วยอะไรไม่ได้ มันก็บอกบ่ถูกครับเราสิมาบอกเลขหรือเราเราสิมา ขอบุญ แต่ ส่วนใหญ่ครับที่ว่ามาเข้าฝันเนี่ยคือแกจะมาบอกเลขซะส่วนใหญ่ ไอ้เรื่องเฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้เราเนี่ยคือก็คือทำแทบจะตลอดเลยทำตลอดเลย แต่ว่าพี่สาวเนี่ยฝันเห็น ยายทวดเนี่ยบ่อยมาก ทุกครั้งทุกงวดเลย แต่ว่า พ่อเนี่ย พ่อผมแม่ผมเนี่ยคือนานๆครับผมจะฝันเห็นเถื่อแต่ว่าบ่ค่อยฝันเห็น ฝันเห็นนี่เราบ่ค่อยได้บอกเลยเนี่ยบ่ค่อยได้ปากได้บอกนำ แต่งวดนี้ฝันแปลกครับพี่สาวบอกว่าฝันแปลก หรือว่าจะเป็นอย่างหรือเปล่าเนาะหรือว่าจังไดกับบ่ฮู้ครับแต่ที่นี่ครับ ฝันทุกครั้งเลขออกแทบจะทุกครั้งเลย เอาเป็นว่า หลักๆครับน่าจะเกี่ยวกับตัวเลขมากกว่านะครับเนาะไอ้เรื่องบุญทำบุญเนี่ยก็คือก็ทำให้ปกติอยู่แล้วครับเนาะทำให้ปกติอยู่แล้ว แต่กับบ่แน่นะครับเนาะอาจจะเกี่ยวตรงที่ว่าเรามาเข้าฝันบ่อยแล้วก็บอกเลขบ่อยเราอาจจะบุญเราอาจจะลดลง แต่ถ้าถามว่าไม่ต้องมาเข้าฝันบอกเลขก็ได้แต่ว่าในความฝัน มันก็ห้ามกันไม่ได้นะ คนเราห้ามกันบ่ได้ หรือว่าฝันแล้วบ่ต้องบอกเลขเป็นเป็นจังซี่บ่ มันก็ บ่แน่กันนะพี่สาวผมเป็นคนที่ว่าไม่ซื้อเลขนะครับฝันอย่างเดียวไม่ซื้อเลขไอ้งวดเมื่อกี้ครับ ไปซื้อลอตเตอรี่ ไม่ไม่ไม่ได้ซื้อเลขแบบนี้นะแกไปซื้อแค่ลอตเตอรี่อย่างมากก็แค่ใบสองใบสินะไปซื้อลอตเตอรี่เมื่อกี้ ก็ซื้อนะ ซื้อหนึ่งหกนะลอตเตอรี่เนี่ย ซื้อหนึ่งหกก็มีแต่มันก็ไม่ได้ตังค์เนาะเพราะว่ามันประมาณเลขเลขล่างแต่ถ้าเป็นเลขล่างหนึ่งเจ็ดนะคือได้ตังค์อยู่เมื่อกี้ผมก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไอ้ หกหนึ่งหนึ่งหก ถามว่าถูกไหม มันก็ไม่ถูก <laughs> นะครับเนาะ ก็ บอกเป็นครับเอาเป็นแนวทางครับเป็นตัวเลือก กับบ่ว่ากันครับผมทุกสิ่งทุกอย่างครับ เราไม่สามารถบังคับให้ใครเชื่อได้ แต่งวดนี้ครับเราเมืองนะครับเนาะเพื่อยายทวดเราอาจจะมาบอกเลขก็ได้ บ้านเลขที่หลังนั้นครับที่ฝันในความฝันก็คือเจ็ดเก้าสามส่วนอายุยายทวดคือเก้าสิบย่างเก้าสิบเอ็ดในความในเรื่องจริงที่ว่าก่อนที่ว่าแกจะเสีย เก้าสิบก็ระวังหกสิบ เก้าสิบเอ็ด ก็ระวังเก้าสิบเจ็ด เนาะหรืออาจจะเป็น หกเจ็ดก็ได้ มันกลับสายกลับคอครับหกกับเก่ากับตัวเดียวกันนะ อย่าลืมครับให้ทุกคนไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ มันมานงวดนี้